เตียงมาออกแบบเองก็ถือว่าเคสแรกใช่ไหมจักข่อยเบิ่งนี่
เออ
ที่ว่าทุ่มเทดีนะ
เนาะ
ดีนะ
เพิ่นพี่น้องมันก็คอมเมนต์อยู่บอกว่าเคสชาวเตวนี่บ่เตียงใส่ใจเป็นพิเศษลีโลว่าซั่น
เคสแรกนี่ อา อืม อา
อ่า ฟังเอาโลด
อย่านางก็สิได้กินนะ
เนาะสุด
ฟัง
สุดติ่งกระดิ่งแมวเนาะ
อา
เฮาก็เนาะเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
โดย
กับหลังคาแล้วก็สิไปคุ้มเองพร้อมได้ล่ะบอก
แม่น
ยันบ่งาม
อืม อืม
ข้อยสิขึ้นตอกเอง
อืม
ธรรมดาได้สเตลเอ้ย
แต่ว่าคือจะเท่าตัวดอก <laughs> อย่ามันรู้
ตะปูเบี้ยวบ่
ผู้เบี้ย
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบกัน ยาม ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิ เข้าไปทางเฮือนชานลานแป้นของสาวแต๋วคือเก่าคือเดิมเนาะพอดีว่า ทางบ่าวเตียงเพิ่นว่าสิ บอก เนาะบ่อนที่ว่าเพิ่นสิ ขุด ขุมห้องนงห้องน้ำนะพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าสิเป็นบ่อนใดพี่น้องไปเบิ่งกันเลยโดย
กบนี่ก็ตั้งวงกบ
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก่อสร้างก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ
ทางบ่าวเตียงกับบ่าวบุญเพิ่นนะอยู่สบายดีเด้อบ่าวบุญ
สบายดีเด้ออาจารย์เด้อ
โอ้ถอดหมวกกันเนาะมื้อนี้
กับบ่าวเตียง ฮะมันค่ำแล้วเด้
เริ่มปลงแล้ววะ
แม่นมันเริ่มโป่งแล้วเด้เนาะ
อ่า
เพราะว่ามันบ่โป่งก็จะเป็นจังไดเนาะมันหัวเหลื่อมๆจังไดบุก็เลยใส่แต่หมวกพี่น้องเอ้ยเนาะ
คักอยู่นะเจ้าหัวโล้นก็คักอยู่นะ
ฮะคือบ่
คืออยู่ หน้าเจ้ามันได้เด้
ใส่แว่นจะว่าคักอยู่เนาะ
คิดตัวน้อยจะยังไง
เนาะ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยว่าเนาะกินอีย่องเขาอยู่เนาะ
เอ้ามันหัวโล้นแล้วผัดเฮ็ดได้น้อยก็ก๊อกเกินแน่
คือเน้นดิ
เออคือนิดน้อย
เอา
เออแล้วคืออยู่
เนาะใส่ผ้าเหลืองเข้าไปก็คืออยู่ได้เนาะ
เสียงบัด เสียงน้อย
เสียงน้อยติ
เสียงน้อยหัวยาว
โดย
กำลังเปลี่ยนนะเสียงเหนียง
เอา
เสียงตึงพร้อมบ่
<laughs> โอ้เสียงลายอยู่พุ่นติ
สามวิ
เออ
<laughs> เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอากันเนาะมีแต่บ่บุญก็สิเริ่มอันน่ะเอามาเลยเนาะครบ
เอามา
เรื่องวงกบเนาะนี่เนาะ
เพราะว่า ได้มาไว้เลยได้ฮู้ว่าอันใดมีบ่มีเนาะ
เพราะเพิ่นเฮ็ดอันหลังคาแล้วก็ มันมีงบจ้างสร้างตัวนี้ก็เพิ่นก่อขึ้นแล้วก็เทคานตั้งแล้วแหละ
อ๋อโดย
เอามาไว้ เพราะว่าเราจะได้บอกพี่น้องผู้ใดเพิ่นอยากช่วยก็จะได้ ว่ามีส่วนนี้ตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าทางบ่าวยาว
โดย
ดีพี่น้อง
สบายดีบ่าวยาวโดย
มันไปยังเอาเบื้องหลังบ่เนาะ เออคักแท้ เออป้าเจ้า
<laughs>
เห็นแล้วจ้ะคือว่ากันได้เนี่ย
เนาะ
จับไผมีหยังอยากถามข้องใจหยังอีกไหมถามมา
ค่อยขอถามหน่อยเด้อ
เออๆๆ
ห้องน้ำนี่เตรียมพร้อมได้แล้วบ่
เตรียมพร้อมแบบใด
ขุด
เออคำเจ้ามีเหือมีแฮงก็ขุดได้แล้วบ่ยาว
แล้วก็ช่วยกันนี่แหละ
เออได้หม่องแล้ว
ลงมือเลยเนาะ
ได้หม่องได้นะชี้แจงด้วย
พี่มาพี่
ไป
แล้วนี่ แกงห้องน้ำห้องในมันนี่
มาห้องน้ำห้องใน
ลุ่มๆหน่อยจักหน่อย นี่แหละบ่ยาวเว้ย เขตบริเวณนี้
ได้อยู่เพราะว่ามันบ่ไกลจากตัวนั้นนะ
อืม
เอ๊ะ
ไกลจากน้ำ
แม่นเพราะว่าทั้งสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดมีแนวเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าสิเอาทรายเอาหยังลงนะ
เพื่อบ่ให้มันซึมไปบ่
เอาแม่นเอาแบบกองนะว่าอะไรก็
อ๋อ
ของนั่นน่ะอยู่ข้างนี้เนาะ
แม่นเพราะว่า
อืม
ขุดนี่กันนี่นะ
แม่น
มี
ไล่มานี่แหละมันสี่เหลี่ยมนี่แหละห้องหนึงนะห้องหนึงบ่ยาวเว้ย
เออ เออ
บัดสิขุดก็ให้เรามาเบิ่งนำอีกได้ชะพลฮะ
เออ
ตีกันอีกแล้วเว้ยอีก
เออ เราคือสิบ่มีปัญหาหยังปานใดติสาวน้ำฝนเนาะ
เอาบ่แน่ได้เฮ้ยคนเฮา
บ่ได้เลยเนาะ
<laughs> ก็ให้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่า
มันก็เสียดสีได้นี่แหละ
เฉียดได้
มันอยากเสียดแดนพอดีได้นี่เนาะก็เด้มองอันนั้นรักเพิ่นเด้เนาะอันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาทางข้างเนาะพี่
อืม
แม่นเพราะว่าถ้าเอาทางนี้มันผักใกล้โพด
น้องเนาะ
อ๋อถ้าเอามุมนี้มัน
เอาทางพุ่นพนาบ้านเด้
เนาะถ้าเอามุมนี้มัน
เฮาบัดสิอายทุย
แม่นความมาแล้วเนาะ
ไปนั่งดินอยู่ห่มกกนั่นมันก็บ่คัก
นี่มันสิใกล้
อืม
ปานใดเนาะ
น้ำเนาะ
แม่นแต่ว่าขึ้นเหมาะสุดอันนี้นะ
อืม อืม
เฮ็ดคลองลงไปเลนเด็ดชายแดนได้ตั้งแต่ไปเฮ็ดอนาคตเฮ็ดหัวก็เลาะลงไปนี่เลยน้ำเสียน้ำหยังอะนะ
อืม
เหมาะสุดแล้ว
นานพักมันหญ้าแล้วนี่เปลี่ยนที่พุ่นเนาะบัดแล้วเนาะ พุ่นก็ได้เนาะ
โอ้ย
เป็นหยังเนาะ
บ่นะเฮาเฮ็ดให้มันกลายด้วยได้บ่เนี่ย
บ่
อ๋อ
นี่ให้มันกลายออกหัวเลย
เอาท่อออกเลย
อืม
เอาแม่นออกหัวพุ่นโลดนะ
ออกไปพุ่นเนาะ
น้ำอาบน้ำหยัง
บอกคำว่าคือนั่นน่ะหัวตรงนี้เลยก็ได้แล้วมันจะงามเด้
อืม
อ๋อนั่นเลยบ่
เอาบ่ได้ใช้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นงาม
เนาะ แบบนี้แล้วแต่เก่ากะ
เอาเนาะฝุ่นธรรมชาติ
เขียวยุ่งๆเลยเนาะ
โอ้คัก
ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ยัง
ผู้ใด
เนาะ
ไม่ก็
ขี้ไข่ได้หลายนี่ถูลงไปหั่นนะเห็นคัก
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
งามงาม
เอาสวัสดีพี่น้องเลยเนาะซอยกันได้ใส่ชุมเฮา
ขุดรถจะมีเวลาแล้วมาขุดรถนี่
โอ้บ่ยากดอกอันนั้นน่ะเดี๋ยว
มองนี่นี่สิแข็งแน่เด้ แข็งแน่
แข็งแต่ตอนอยู่เทิงบ่จัก
เทิงมันนี่แล้ว
เนาะ
หม่องใดก็แข็งคือกันนั่นแหละเห็น
หน้าดินมัน
อืมยามมันวิดหน้าพ้นแล้วมันเริ่มแล้วดินเนาะ
รดน้ำมาก็ได้เลยจังได๋
แต่ว่าเขาอันนี้สิขุดปลาไว้ประมาณนี้บ่
แม่นบ่ให้เขาจะจำไปเลยนะ
เขาจำมันกลับไปถือข้านแล้วบ่
แม่นประมาณ
อืม
30นี่แหละ20 หา30 30เซน
อันนี้
เฉียดสีกับแดนด้วยเด้เนาะโอ้
อืม
มานี่นะ
เสียดสีกับแดดคันว่าเฮาสิยับออกมาหลาย
บ่ได้มันทั่วนี่
เด้เสานะเบิ่งนี่
กับเสียดสีกับแดนพี่น้องกับมองหน้ามองในเนาะ
เสานี่เด้ เสาตัวอันนั้น
ๆเสาตะนางนี่เนาะ
เฮ็ดแบบ ขุดโลดนะเฮาก็เอาท่อลงได้มันก็จังกบไว้เด้บ่เป็นหยังดอก
อืม
พอเฮาขุดให้มันกว้างไว้ซื่อ ไปบ่ได้เอาท่อลงทางปิดไว้โลดแล้วจะมาแทกไหม
บัดแล้วเฮาก็ถมดินคือเก่าเนาะ
แห้งไหมเนาะแค่เฮา
เออ
แทกไหม
ขุดแล้วเฮาชิดมางี้ติ
แม่น
อืม
แม่นอยู่
ว่าเฮาง่ายคือเฮาจะเอาท่อลงได้นะเฮาห้อมแล้วก็เอาท่อลงไป
อืม
เฮาขุดกว้างไว้ก็ได้บ่เป็นหยังถ้ามันล่ำมาหน่อยหนึงแล้วเฮาก็ถมให้แล้ว แล้วก็จังเฮ็ดหัว ปิดไว้
ปิดเบียนคือเก่าเนาะ
นั่นแหละ
เอ้า มีไผอยากถามอีกบัดนี้
ว่าไงเวลาฟังห่วงไว้ถึงหัวท่อนะ
ไปอยากถามบ่ไรอยากถามหยังบ่
มีไผ อยากถามอีกบ่ บ่ได้อยากถามอีกบ่
อืม
มีต้นไม้บ่เราสิถามได้นะ
เอาบ่ไล่กันมีคร่าวๆอยู่เด้
บ่ดอก
มีคร่าวๆอยู่แต่ว่า
แต่ยังเว้าบ่ได้หรอกว่ะ
เอาไว้ของเราพุ่นบ่
อ่า
เพิ่นก็บอกมาอยู่แต่ยัง
อ๋อ
เพิ่นยังทันได้นั่นนะ
อ๋อ ยังบ่มาฮอด
ทันได้มา
ยังบ่มาฮอด
โอ
ผู้ใดมีงบได้ซะตอ้นนี้บ่ยาวจะมีบ่
บ่ยาวมีหยัง
บ่ยาวมีงบอยู่ประมาณ 3,000
3,000 ดอลบ่
3,000
3,000 บาท
โอ้ 3,000 บาทโอเค
3,000 บาท
จักสิซื้อหยังแหละ
อื
หน่อย
ม
ก็ได้อยู่
เรื่องหลังคาเด้ซะอันนั้นมัน
หลังคาเนี่ยจะ
ซ่อน
อันแนวมุงมันน่ะ
ได้แล้วเนาะ
แนวมุงเนาะทางบ่เตียงมีเด้
ค่อย
มีเรียบร้อยแล้วเนาะ
มีเบิดแล้ว
มีเบิดแล้ว
มีครบเรียบร้อย
บัดนี้ยังเหลือแต่ท่อนล่างนะ
เหลือแต่ท่อนล่างอย่างเดียว
สุดก่อเนาะ
ท่อนล่าง
สุดก่อซะเนาะ
ก็สุดช่างนี่นะ
อื
มีก็จักสิพอบ่พอนะ
ม
สุดเทิงนะ
แม่
เออ
เพราะว่าเงิน 40,000 กว่าบาท
โดย
ค่าสร้างความเนาะ
ก็สร้างอยู่ในหั้นตะกี้น่ะเงิน50,000ของแม่
อ่า
เกสรหั้นแหละบัดนี้ คืออันเงินของลุงโป้1,000 ดอล
โดย
ออสเตรเลียให้มันได้กันแต่13,500,000 กีบ
แม่น
บัดนี้
ซื้อไม้
บัดนี้ก็ซื้อไม้ซื้อมาวานนี่เบิด 16,700,000นะ
ซื้ อไม้ เออเออซื้อไม้ได้เด้เนาะ
เกือบ17 ล้านเนาะ
แม่นเลยไป 3 ล้านปลายแล้วเฮาเอาตัวนั้นมาใส่แล้วเหลือ40,000
เออ
ปลาย
โอ้โดย
ตอนนี้นะ ค่าสร้างก็
โดย
18,000ถ้าว่าซื้อสังกะสีจัก22,000อหย่างประมาณนี้ก็โอเคเป๊ะเป๊ะ
อ่าโดยพี่น้อง
นะประมาณนั้น
เกือบ
เอ้ยเนาะ
แบบ ที่ว่าป๊าด
แต่คนคู่ใหญ่แหละบ่ยะ
คน ได้บ่าวยาวเอ้ย
เสียดชิว
บ่ได้
เสียดซิว
เฉียด
เสียดเด้
ไปเลยนะ
ชิวเด้เนาะ
แทบสิบ่พอเพิ่น
ถ้ามีมาเพิ่มก็ดีเนาะ
แม่
เนาะ
ว่าง่ายยังบ่ได้ครบดอก
ยังบ่ได้ครบ
แม่
ง่ายดอก
ยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลาย
ยังหลายยังหลาย
บานก็ยัง
แม่น
บัดค่าสร้างตัวนี้เด้ซั่น
ค่าสร้าง
อืม
คือตัวก้อนี่
ตัวกอ
โอ้โอ้ยยังมีมาหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ เหล็กเทคาน เนาะแล้วก็ ปูนนี่มันแน่ๆอยู่แล้วต้องใช้ทรายก็ต้องใช้ตลอด
โดย
ระหว่างนี้นะ
ปูนทราย
แล้วก็บล็อกนี่ก็สิบ่พอ
คือว่าไงนี่
บ่พอนะบล็อกนี่ต้องมาอีก
อืม
ไผมีงบ
ประมาณ 500พุ่นนะ คำว่าก่อ
ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะสิเอาเป็นปูนหรือว่าเอาหยังก็แล้วแต่อุ่นกันพี่
ให้มีทำใดก็ตื้มกัน
อืม
น้องเนาะ
แม่นท่านได้ท่านใดก็ซื้อมาสมมุติว่า
โดยโดยโดย
เป็นเหล็กล้านเส้นก็ได้เนาะ
ข่อยพอซำนี้ก็ซื้อมา นี่คือว่าบุญแล้วว่าเรามีอัน
บ่กบ
วงกบ
แม่นบงกบนี่เราก็ซื้อมาไว้แล้วเราก็จะได้รู้ว่ามีแล้ว
โอ้ อ่าโดยโดยบ้านบัดนี้ยังบ้านอีกบัดนี้เนาะ
แล้วก็ยังบาน ถ้าผู้ใดมีบานแล้วก็ ว่ากันไปอีกยังอีกขาดยังอีก
โดย
ซื้อตัวนั้นมา คือบ่ยาวกันนี่เด้เจ้านั่นก็เฮทรายเด้บ่ยามต้องใช้ตลอดอยู่นะ
อ่า เนาะ
คือทรายนี่เราก็ต้องก่อมันก็ต้องใช้
แต่ว่าใช้หลายชุดนี่ทรายกับปูนเนาะ
ทรายกับปูนนี่
ใส่กับปูน
ใส่กระปูนใส่กระปูน
ก่อน
เวลาก่อนี่
เจ้าได้อันใดก็เอานั่นก็ได้
เทพื้นบ่ได้จังได
ปูนก็ตัวละล้านปลายฮะ
หรือว่า ลูกแก้วได้ใส่อยู่บ่
ใส่อยู่เพราะว่าบ่ใส่มันก็มืดแล้ว
ใส่ลูกแก้ว
แม่นแล้วต้องใส่ลูกแก้วพร้อม
ลูกแก้วก็ได้ แต่จะพอ
ลูกแก้วพออยู่นะ
แต่พอจะเอาลูกแก้ว
ลูกแก้วกล่องหนึ่งเท่าไหร่บ่าวยาว
ตอนนั้นน่ะมัน200,000
บ่พอ
โอ้คู่มื้อนี่มันน่าสิแพงแน่เด้ข้อยว่า
พอได้ใส่กะล้าน
ลูกแก้ว
บ่ถ้าลูกแก้วน่ะพอ
ปลาย เอาทุลูกแก้วค่อยน่ะพอ
อืม อ
เอาชาย
ืม
ก็ลดละล้านเอ็ด เงินจะ 3,000 บาทมันก็พอแหละ
อ่า
เหลืออีกเนาะ
ก็พอเหลืออีก
เหลืออีก
อืม
เดี๋ยวอีกก็ซื้อปูน
ปูนกับบ่พอก็ซื้อเป็นชอบเอา
นะจังหวะ
ได้
ได้ชอบหนึ่งสองชอบก็ได้นะ
แม่นตื่มกัน
แก่มาใส่รถเลยเนาะแก่สิรถส่วนตัวเข้ามาเลย
มือนึงอันนั้นก็เอามามือนึง ชายกับมือนึงได้
แม่น
มานั่นแล้ว
มามือละมือ มาอันนั้นมันทับกัน
หรือว่าเอาใส่
ไว้
มีหม่องไว้ได้
ใส่ก็ได้พี่น้องก็บ่ยากเนาะ
ทีแล้วมันยังมีอันกองขี้ดินอยู่เด้มันยังบ่ออกเด้
แม่น
คำดินนี่ออกแล้วก็เอากองยังว่าไว้มันสบายเอารถตู้เข้ามานี่รถ
บ่นี่คำว่างพอได้ว่างกันนี่ ตักดินมันที่เทใส่นี่รถนี่ใส่รถมานี่
มาเทไว้ลังนี่เนาะนี่
แม่นพอมันพอได้เด้นี่
ลังนี่
แม่นอันนี้เพราะว่าเพิ่นยังสิเอาทรายปรับอยู่เด้
แม่นยังสิปรับให้มันโอ้ได้
เวลา
แล้วก็เอามาใส่นี่ก็ได้นี่
จักหลายเซนอยู่ได้
ให้มันสูงขึ้นเพราะว่าจะได้เฮ็ดขั้นไดลงมาให้เราเด้
อ๋อ
เพื่อนครัวเด้แล้วก็เฮ็ดทะลุลงมานี่ลงมา
อันน่ะ
นานพักนั้นเนี่ย
ตัวเพื่อนครัวนี่ต้องใช้โป้งเยี่ยมอันออกอันนี้
แม่นดูพี่
บ่ได้ใช้โป้งยืนเนาะ
ใส่วงยืนแล้ว
ตัวนี้โป้งยืน
หรือว่าเดี๋ยวนะ
เบิ่งก่อนจะลายเบิ่งดู
เบิ่งนะแต่ว่าห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
ใช้อะไรเปิด
ห้องน้ำ
ถ้ามันวิดนะถ้าห้องน้ำไล่เบิ่งห้อง
แคบด้วย
อ่า
น้ำมันวิดแต่ก็เอานี่พอดีปิดเสาเลยก็ได้
ไม่ให้ไอ้ถามน้องเมฆนี่ก็ได้
แล้วก็ ห้องนั่นน่ะปิดเลยแต่ผมเยี่ยมเอา
โป้งเยี่ยมเนาะ
อืม
สรุปแล้วโป้งเยี่ยมนี่7เนาะ
เจ็ด
โป้งยืน4
แม่นเพราะว่าทั้งนี้นี่ ห้องน้ำนี่บ่ใช่
แม่นห้องน้ำ
จะเปิดมาจ้าอีกเรียบร้อยแล้ว
ใจยังไง
เพราะว่าในใจ ในใจแบบว่าบ่ได้เอากั้นเบิดห้องนะ
ครึ่งหนึงเด้
ประมาณนี้
อันนี้ห้องน้ำได้เนาะ โอ้นักวิจัยได้นี่นะ
มาวันนี้ วิชาการ
วิจัย
นักวิชาการ
เกี่ยวกับยาพุ่นแล้วนะ
แม่นบ่ โอ้ย
เออ
ขอโทษโทษพิษบ่
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษโทษพิษ ห้องนอนนี่กั้นจึงห้องบ่เตียงห้องจุดนั้นหรอบ่
ห้องนอนน่ะสอง
ห้องนอนสองเนาะ
แม่นห้องนอนน่ะอันนั้นแล้วสองห้องน่ะกั้นเลย ปานพุทธห้อง
ห้องน้ำก็อยู่ในตัวเลย
พอแล้ว ห้องน้ำอยู่นี่เลย
นี่เด้นี่ห้องน้ำนี่นะนี่
เธอก็อยู่ในตัวเลยเนาะ
เพราะว่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำตัวนี้นี่สิย่างมานี้
จะไข่ขึ้นต้องปลาแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เดียวกัน
เอามาเบิ่งนี่ก็ได้เบิ่งบ่ ประมาณนี้มานี่ก็ได้
ตัวนั้นเป็นเครื่องของน้ำเนาะมันจะได้ใหญ่เนาะ
แม่นแม่นห้องน้ำ เพราะว่าน้อยหลายก็มัน ว่าสำหรับตัวข่อยมันอึดอัดนะ
แม่นนะ
ให้ก็กว้างหน่อยนึง ประมาณนี้
พอได้ซักเครื่องซักหยังนะ
มานี้
มันจังบ่
ก็พอดีเนาะ
พอดี
ถ้าเฮาย่างมันโล่งกันนี้เลยเด้
มันโล่งมันโล่งแล้วก็ใช้ไปหั่นประตูก็เอาออกนี่เลยก็ได้ เอานี่เลยห้องน้ำอันนั้นก็เรือนครัว แล้วส่วนนั้นก็ได้
โอเค
ห้องน้ำตึกคำนี้เนาะ
เหมาะเจาะเลย
ย่างปึ๊บปึ๊บโอเค
งามพอดีงาม
งามห้องน้ำมาพี่น้องเอ้ยเอ้าไผสิถามหยังอีกบ่
โอ้เดี๋ยว ห้องนอนเอา ว่าถ้าสมมุติว่า ห้องนอนเอาฝั่งนี้มันสิโอเคกว่า
เสียไปพี่ห้องน้ำบ่
บ่ว่าเฮาสิเอาติดเลยเนาะ เฮาก่อแต่ฝั่งเดียวเด้
แม่น
ฝั่งนี้ติดห้อง
ถ้าว่า อันนั้นก็มันสลับกันมันสิเป็นรูน้อยเนาะอยู่เนาะ
แม่นแม่น
มันสิเป็นหูน้อยแม่นอยู่
ทางนั้นน่ะโล่งเลยมาขึ้นครัวเลยนะตัวนั้นนะ
อืม
แม่นก็ได้
เออ ไปถามจ้อย อัน กินแล้วกินแล้วบ่เป็นหยังบ่ถามชื่อ
หาติบข้าวแล้วนะ
ถามเข้าคาคอได้บ่เป็นหยังกินรถ
กินข้าวแป๊บนึงแป๊บนึง
กินรถกินรถ ตายแล้วเนาะกระบาปเด้
เราก็ยาเลยแล้วบัด เล่นจุดขลังมัน
รีบหรือว่ากินก้อนก็ได้
กินก่อนอยากถามชื่อนะ ถามน้อยหนึงนั่นชื่อเอิ้นถามก็ได้ดอก
บ่ได้เลย
อย่า
ไปเลย
ลูกพี่แล้ว
ยังเลยลูกเอ้ยตามน้ำอาบแล้วบ่น้ำนะเฮ้ย
ห้องไหนกั้นทางไหนทั้ง
แล้วบ่
พี่บ่
แต่ที่ครั้งแรกนะเพิ่นว่าอยากได้ทั้งนั้น
น้ำนะเฮ้ย
แต่สำหรับตัวโตเขามัน
หากแต่ว่าเฮ็ดห้องน้ำทางนี้ก็ต้องทางนี้นะมากกว่า
แม่น
แม่น
ถ้า
มันขัดแย้งกันนะ
ไปเห็นห้องน้ำทางพุ่นน่ะกั้นห้องพี่แต่มันสิลงพี่เลยของน้ำนะเป็นครัว
แม่น แม่นแม่นโล่งแหละเฮาตัดเครื่องเอาโลดน่ะ
แม่น
เฮาเบ่งเอาโลดน่ะ
เฮาเข้ามันสิง่าย
แม่น
แม่นมันสิไง
ไปหาเรือนครัวเป็นห้องน้ำ
ถ้าว่ากั้นห้องพี่ไปเห็นห้องน้ำอยู่พุ่นมันสิเป็นหู
มันซกๆแซกๆอะนะ
แม่น ว่าได้ซะ
เพราะว่าห้องน้ำตัดแบบนี้แต่ว่าเฮ็ดโล่งทั้งนั้นนะ
แม่น
ตัดแบบนี้
แม่น มันสิย่างไปบ่
ตัดแม่นตัดสิเลย
สีงามเลย
ตัดมานี่เลยนะ
ตัดครึ่งสิโลด
เดี๋ยววันนี้มันก็มีฝาอยู่แล้วตัดมาแค่นี้แค่นี้แค่นี้มีฝาอยู่แล้วตัดมาแค่นี้สิ ตัดเอาสิ
ได้สิไปได้บัด
อ๋อเดี๋ยว
สบายดีพี่น้องในเด้อ
เดี๋ยวแม่
ไป
ผู้ไปยืนน้ำบ่เตียงผู้ไปยืนน้ำบ่เตียงผู้
เฮ้ยบ่ไรเห็นอยู่บ่
ใช่น่ะ
มาพี่บ่ไร
จะคือมาพี่นี่
ตำกันเด้อเซ็ตตำกันคักๆบัดนี้
มาเห็นทางหน้าแน่
ไปยืนน้ำบ่เตียงผู้โอเคเอา
กินข้าวอิ่มอยู่บ่
อันนี้ไฟก่อนนี่เนาะ
คาคอแล้วปะจ๊ะ
โอเค
บอกเขาว่านี่ข่อยวางบ่เร
เว้าเรื่องของน้ำ
ื่ องห้องน้ำ แต่บัดนี้น่ะถ้าเจ้าว่าจะได้ห้องอยู่พุ่นน่ะมันผัดโล่งอยู่นี้ แล้วมันมาเช็คเอานี่แหละมันสิตันจุรูอยู่บัดนี้มันพอมันยากหั่นน่ะ
เจ้าลอง
บัดนี้ความหมายเขาว่าเอาพังนี่
เฮ็ดห้องนอน
ได้บ่ห้องนอน
บ่อยากเอาหัวไปไกล
บ่อยากเอาหัวไปใต้ มันก็ต้องเอาห้องน้ำพังพุ่น
ต้องเอาห้องน้ำห้องนั้นนี่ให้เป็นห้องครัว
พุดทั้งพี่บัดนี้ติ
เพิ่นถือบ่สจอยหรือว่าแนวใด
แม่
ถือเองแล้ว ค่อยจะถือใช่ ตอนนี้ตีนกานอนบ่รู้เป็นยังไง แต่เพื่อนี่เพื่อความสบายใจ
แม่น
แต่ว่าเอาห้องน้ำห้องนั้น
สองห้องบ่สิกันนี่แหล้ว
แม่ต้อง
ประตูห้องหนึงแล้วห้องหนึงเนาะ
ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ต้อง ห้องน้ำมันก็ ว่าถ้าสิ
อาจจะซับสลับกันน่ะบ่ได้
บ่มันยากนะมันยากนี่
มัน ยากมันสิแบบมัน
มันบ่งามว่าไง
บ่งามเลยนะมันสิกลายเป็นแบบที่ได้คืออันรูปแบบเฮาบ้านของไม้นั่น
แม่น แม่น แม่นมีว่าแบบนี้
แม่
ออกมาแบบตันอยู่นี่เนาะ
แม่
เอาอันตู้กับข้าวมาก็บ่ได้บัด
เฮ็ดสไตล์คือน้องปลานี่ติ แม่นแล้ววะห้องครัว
มันก็คล้ายๆไปซั่นแหละ
เออห้องครัวแล้วก็แซกไปห้องน้ำ
แต่ว่านั่นน่ะห้องน้ำห้องนอนเพิ่นน่ะอยู่ทางเดียวกันเบิดเลยของน้องปลาน่ะ
แม่น
อืม
เป็นทางเดียวกัน
แม่นคือเขา
ของ อันนี้ก็สิให้มันเป็นทั้งเดียวกันนั่นแหละ
แม่น
สมมุติว่า บัดนี้ถ้า ในเมื่อแบบนั้นน่ะเฮาก็ต้องจำเป็นต้องได้เฮ็ดห้องน้ำอยู่พุ่นนะบัดนี้
แม่น คือถ้าเราเฮ็ดห้องน้ำทั้งพี่
บอกไงคือนี่ปล่อยให้มันโล่งยาวเลยนะยาวเลยมานี่นะเป็นเรือนครัว
แม่น แต่บัดเสียว
ห้องน้ำน่ะกั้นแซกเอาหั่น
คือเสียวห้องพุ่นบัดแต่เราบ่เฮ็ด
อ๋อนี่ห้องแถวนี้มองรับแขกบ่
จักรับแขกจะรับหยังแล้ว
แต่ว่าให้มันโล่ง
มันบ่มีแขกกับเฮานี่แหละนอนลิ้นนี่แหละ
แต่ว่าห้องน่ะทางนี้เนาะ
ให้มันโล่ง
ห้องทางนี้
<coughs> ห้องนอนอยู่ฝั่งนั้นเนาะ
ห้องนอนอยู่ฝั่งนั้น แล้วบัดนี้ สมมุติว่า จะเอาห้องพี่อันเป็นห้องน้ำมันก็เฮ็ดกระจกอยู่บัดนี้เฮ็ด คือมาก่อเบิดเลยหั่นน่ะ มาก่ออันนี้ก็ก่อหั่นน่ะแต่ว่าสมมุติว่ามันห้องติดนี้เฮาก่อตะหันตัดพุดไปเลยหั่นน่ะอันนี้มันเป็นพาอยู่เด้อเด้ อันนี้เด้ก่อตัดเอาบัดเดียวได้ใช้ประตูได้จบเลย
แต่ว่าห้องอยู่ทางนี้เนาะ
แม่น แล้วบัดนี้นะมันได้ว่าโอเคเบรกนอนปินหัวไปใต้พุ่นก็มันต้องได้เอา
ต้องได้มาขุดทั้งพี่
ห้องน้ำอยู่พุ่น
ห้องน้ำทางเดียวกับห้องนอน
แม่น
แม่น
มันจะงาม
ทั้งโล่งทั้งหนึ่งนะมันโล่งโจ้งโป้งไปเลย
แม่นทางนี้เฮ็ดเป็ดปึ้งๆเลยนะย่างทะลุขึ้นครัวมาพี่ทางพี่เลย
นะ หัวห้องน้ำห้องก็ตั้งนั้น
มาว่ากันไหมจะเอาพี่แล้ว
ก็มีแต่วางแผนตัวอัน
แบบเดียวก็คือน้องปลาเลยคันว่านั่นน่ะคือน้องปลากับห้องครัวอยู่คือทางบ่อเตียงพี่
มีแต่ว่าเฮา
อืม
ห้องน้ำทางนั้น
สิขุด โถหม้องไหนบัดนี้เนาะ
มาเบิ่งหมองคุดบัด
ขุดบัด
เปลี่ยนแผนไป
สรุปแล้วคือให้ย้ายไปขุด
ง่ายมาขุดพี่ติ
ที่ว่าจะขุดทางนี้บ่
นี่เพราะว่า
แม่น
อืม
มองอันน่ะอันมองเก็บน้ำ อันในน้ำเสียเอาไว้ทั้งพุ่นน่ะมันดีชุดแล้ว แต่บัดนี้มันสิมาพี่มันสิเป็นหน้าบ้านหน้าหยังไปบัดนี้
จำเป็นต้องได้มาขุดทั้งพี่ได้บัดพี่น้องกันเนาะ
พี่น้องหลายคนเพิ่นว่าคันว่าเอาไว้ไกลๆก็ต่อท่อไปได้บ่หั่นนะ
ได้มันสิเป็นหยัง
สมมุติเอาไว้เจทั้งพุ่นหน้าบ่เตียง
ขุดแล้ว ให้เจนานครับ
แม่แต่เฮาต่อท่อไว้สินะ
มันก็ได้เบิดนั่นแหละ
<laughs> ถามกันเบิ่งเนาะ
เนาะ
พอก็สิประมาณ
ความคิดว่าแนวใด
6เมตร7เมตรนั้น
เอาไหลไปอยู่พุ่นติอยู่แจ้พุ่นติ
เออแม่นยันว่าบ่อยากให้มันใกล้แถวนี้
ก็ได้คือกันขุดอยู่พุ่น
ก็ได้คือกันนั่นแหละต่อท่อไปนั่นแหละ
ต่อท่อยาวไปพุทธ
ทำได้เป็นยัง
ผู้ใดมีเงินซื้อท่อก็ได้
<laughs>
มาพี่
มาบัด
พี่ร้อย
หาหม่องก็ได้บัด
ยาว
พี่ร้อยหั่นแหละ
มาพี่รถนี่มา
เจแล้วเนาะ
แม่นไปเจพุ่นเลย
อืม
มาพี่
ความเห็นว่า
อันนี้สมมุติได้เนาะเรายังบ่ได้ตกลงได้เนาะ
มาเจพี่รถนี่
ก็ลองกันเบิ่ง
โอ้ยาวอยู่ได้เนาะ
อยู่ที่ก็ประมาณ10ปลายเมตรนะ
บ่กะ
ไม่ครับเรา
ได้อยู่พี่มุมนี้ก็ดีนะ
มุมพี่ก็เหมาะกัน
ห้องน้ำมันก็ซี่แล้ว
แม่
ถ้าคำความเป็นจริงคำว่าบ่ได้เฮ็ดติดเฮือนก็เฮ็ดอยู่พี่ก็ครับ แต่ว่ามันหัด มันสมัยนี้มันก็บ่นั่นแล้ว
มัน
มีแต่ว่าให้
ความสะดวกสบายติ
อันนั้นไหลมาซะ
มานั่นก็เอาอยู่นี่นี่กองพื้นนี้
อ๋อจะไปมากแล้วยังกองพื้นนั่นก็ได้แล้วกองครับบ่คัก
ไปจูดใส่เมื่อเบิด
ได้แล้วอยู่แจชุดนี่คือแล้วบ่บุญนี่
นี่แหละนี่แหละนี่
อืม
มันก็บ่ได้ใกล้กับอัน
สุดเลยแหละ
น้ำเฮาปานใด
มีแต่สรุปมติกันเนาะ
แต่ว่าลื้อบักพริกนี่ออก
คนที่บ่เป็นหยังหากระปุกได้อยู่
ได้อยู่
อันนี้มานี่รถนี่นี่
เอาหมกแจชุดแล้วนะ
นี่ขุดมานี่รถนี่
เออแม่
มานี่แต่สี่เหลี่ยมมานี่รถแล้วก็ลงนี่รถโทนะ
แม่น
ง่ายๆ
มาต่อท่อเอาบัดนี้
ได้อยู่เรื่องต่อท่อนะครับ
ได้
มันก็ได้อยู่แล้ว
น้องโอกมาแล้วเลย
โอ้
โอ้ไหล
หัวมาฮอดพี่เลย
โอ้
ไกลเลยเนาะ
เพื่อจะลงมาฮอดพี่
เห็นภาพเลย
บ่ว่าคนนั่งอยู่นอกเชียงยังพี่นั่งร้องโอ้โห
กันโยเนาะ ว้
นั่งอยู่
มันรถไฟเลนมา
าวดิ เออ
เพราะมันแล่นมาไกล มึงอยากสิคิดตอนผู้นั่งอยู่นอก
บ่ปานนั้นล่ะวะเฮ้ยหนู
มึงก็นอนมา มึงก็นอนมารับนะคนเห็นใกล้แล้ว
โอ้ย
เอ้าเห็นว่าจะสังเกตจะนอนอยู่
ว่ามันบ่แม่นเสียงรถไฟบ่ปานนั้น
เพิ่นเอาลงมาแต่ชั้น3เลยเขานอนชั้นล่างเลย
บอลนั้นมันก็อยู่ซึ่งหัวเฮาอีหลี
เอาแล้ว
มันอยู่ตรงหัวนั่นมันแหละ
แต่ว่านี่มันก็มันพังดินไปมันก็เก็บเสียงอยู่ระดับหนึง
หากถ้ามันไกลหลายนี่บ่มีความบ่แบบลาดเลนนี่ก็บ่มีปัญหาหยังบ่
บ่เกี่ยวนะ
บ่เกี่ยวดอก
บ่เฮาอยู่ที่เฮาตั้งระดับเอา
บ่เกี่ยวเนาะ
ได้
แม่น
อย่าว่ามันไกลหลายอย่าว่าลาดบ่ลงจังซี่บ่มีปัญหาหยัง
ก็ช่างมันเฮ็ดเองเนาะ
บ่
เนาะ
เพราะว่าเฮาอยู่สูงเด้เฮาตั้งไว้สูงน่ะได้
อยู่ต่ำบ่ได้
แม่
โอเคบ่เจ๊แตวกันนี่
มีแต่
โอเคก็ตื่นมาก็ก้นทิพย์มัน
มือสิอันนั้นน่ะก็ย้าย
ง่ายๆเอาค่อยๆง่ายมา
ต้นมะม่วง
ตอนนี้ก็ได้ออกแล้วเนาะ
ไปปลูกทางอื่นเอา
ย้ายแต่ต้นมะฮุ่ง
บ่ออกก็ได้บ่ยาวมันนี่ก็ได้แล้ว
ย้ายต้นมะฮุ่งเด้ออันนั้นบ่ย้ายก็ได้ได้อยู่
มันนี่ก็ได้ถ้าเจ้าดุเจ้าก็เอาออก
เออ
แต่ว่ามันนี่นั่นก็ลุมแล้ว
แต่ว่าต้องพ่ออยู่แล้วหากมันน่ะ
เพราะ
พ่ออยู่
พอ
หากมันมีอยู่แล้ว
ยาก
อีกแล้ว
บ่ไล่เพิ่นจัดการ
บ่ไร
สายตัดอยู่แล้วติ
ต่อเนาะ กกม่วงนี่ก็ก้นบ่หรือว่าได้อยู่บ่
เปิด ตัดหาตัดหาม
ได้อยู่ม่วง
ได้บ่
เอ้ามันอยู่นี่เนี่ย
ได้มานี่นะมานี่ก็ได้เลยนะ
เอาแต่ต้นมะฮุ่งออกก็มาพริก
อย่ามามันใหญ่อนาคตอย่ามาหากมันไปต่ำบ่เนี่ยบ่มีปัญหาบ่ปรุงบ่
มันตำยังน่ะ
บ่มันดินมัน <laughs> ทำบ่ได้หรอกว่ายาว
โอ้
เอาหากใหญ่เนาะ
โหนั่นมัน
ก็ก้นก็ได้มาปลูกพี่ก็ได้เพราะว่าเฮาขุดเฮาหยังเฮาหันอันนี้มันก็ยากคือว่าแหละ
นั่นคือ
เพื่อเอาท่อลง
อืม
แม่นเพราะว่ามันเดี๋ยวไปมามันก็
มาเนาะ
อืม
ย่างไปย่างมันเหยียบไปเหยียบมันก็ เอามาไปปลูกพี่ก็ได้
อืม
เราอ้อมไว้คักซ้ำน่ะ
เออ
โหแม่
ไม่
เป็นหยังรักแล้วข้อยสิพาเราปลูกเราต้นนี้
เออ
มื้อนบ่
บืน
นี่แหละไผมาขุดรถเด้อนี่เด้อเอานี่แหละใช่
ขุดเด้อ
เขาก็จะได้ถามช่างแน่นอน
เนาะ
เออ
ยังบ่ได้ถามเพิ่นจะเมินบ่แล้วจังถามแล้ว
ช่างเฮ็ดนั่นแล้ว
เป็นตาบ่เนาะ
เออ
แล้วถามช่างกันก็ได้
บืนก่อนบืนก่อน
สรุปได้บ่ติ
เนาะ
แต่ว่าสำหรับที่เคยฮู้มันน่ะมันก็ได้
มัน
ได้
ได้แหละ
เกี่ยวกันนะ
ค่อยถามแล้วคร่าวๆแล้วได้หรอ
ได้
ได้เนาะ
ค่อยถามเทื่อนึงอยู่แม่
ในความคิดคนโตข้อยบัดย้านว่าเวลาเฮาราดน้ำนั้นหยังมันบ่ฮอดนะ
ว่า
บ่แล้ว
โอ้
เฮาก็เฮ็ดให้มันต่ำลงหั้นแหละ
ฮอด เฮ็ดให้มันต่ำลงเพราะว่าอันบ้านเราอยู่ที่สูงอยู่แล้วทางนี้มันต่ำ
ก็ง่าย เขาฝังท่อในนี้
แม่นๆเฮ็ดให้มันลอยไปซี่แหละ
อืม
ลอยลงมา
ถ้าพังชั่วมือกัน
มันก็บ่มาแล้วเนาะ มันคือกันกับอันเป่งน้ำเนาะ
อืม
อ่ะ
โอ้โอ้คือบ่บุญเว้านี่แหล้วกูเงย
โอ้
มันก็บ่ปานนั้นติเฮ้ยมันบ่ได้ค่อยมันแต่ปลายไม้พุ่นเจ้าก็ได้
อ่า
โอ้ปานใดนะเฮ้ยเพราะว่า
อ่า
ได้อยู่ดอก
น้ำทางเดียวนี่เผลอๆนี่มาฮอดนี้นี่
อืม
หยุดบัดนี้
หยุด
น้ำมันเบิดเนาะ
น้ำมันเบิดน้ำมันเราลื่นเบิด มาไกลบ่
มาไกลเคร่งกันนี่บัดนี้
อ่า
กลับหม่องเก่า
อุดบ่
อุดได้เท่าเว้ย
มานี่มานี่เด้อคุณพี่น้องเด้อประมาณนี้ประมาณนี้มานี่ขุดรถผู้ใดมาแต่เช้าแต่เที่ยวผู้ใดมีเหือมีแฮงกล้ามใหญ่ๆนี่ก็
เข้าเลยบ่ลง โอเค
มีแต่มื้ออื่นย้ายต้องหุง หักต้องม่วงไว้ก่อนก็ได้ค่อยย้ายก็ได้ได้อยู่
เอิ้นหยังก่อนนักวิชาการบ่
นักวิชาการ
นักวิชาการได้นี่
อ่า
บ่บุญว่าได้กินนี่
นักวิจัย
นักวิจัย
นักวิจัย วิจัยโลกบ่
แม่นวิจัยนะมันคือวิจัยโรคเกี่ยวกับหืดกับยา
วิจัยโลกไง เอ้า นักวิจัยเด้
แต่เกี่ยวออกแบบเฮ็ดอันโครงสร้างเฮ็ดอันน่ะพวกเกี่ยวกับเฮือนชานบ้านช่องหรือถนนหนทางเนี่ยแม่นวิชาการ
เนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยลืมโทรศัพท์อยู่เตียง เบิดเลย
เนาะ วิชาการหลายคนก็บ่ดีนะ
แม่น
มันขัดแย้งกัน
มันขัดแย้งกันได้
คิดใจว่าดิ
ผู้หนึ่งว่าแบบหนึ่งผู้หนึ่งแบบหนึ่ง
ผู้หนึ่งบ่โจกผู้หนึ่งบ่ข้างบ่
เออ
ผู้หนึ่งอุดตันบัดนี้
แล้ว ยากอยู่ได้หลายคนนี่ กระตุกแน่นเราจะบ่อยากมากเนาะ
<laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึกเราติ
เก็บที่ระลึกเราอะ
เออ
บ่อยากมากบ่
มัน
เดี๋ยวมากครับนัก
หลายคนเนาะ
นัก
อืม
วิจัยหลายพวก
ตัวแล้วเพิ่นก็บ่จงไว้ตัวเก่าว่าจะจงกะ เนาะบ่จงบ่เห็นตัวนี้ตัวนั้นแฮ่งคักแล้วตัวนั้นน่ะ หลังหญ้าเจ้าอยู่
เนาะ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไป
มั่งบ่มั่งก็แล้วแต่
สำนี่บ่บัดนี้อัน
เฮ็ดเฮือนให้แล้วก็ได้แล้ว
พออยากไหม
เครื่องไปบัด
มีแต่ว่าเฮ็ดเฮือนครัว
เนาะเอาได้แล้วฉบับนี้เนาะ
ได้ละ
มา เนาะ
เออ
ถ้าผมว่าง
เนาะ
ได้แล้วบ่โอเคแล้วบ่
แม่น
หลายเติบอยู่
อยู่บนนี้แหละ
ขู่แต่ละคน
เออ
พี่น้องเนาะ
ทำมืดตาให้เก้า
งานใหญ่มื้อนี้งานใหญ่
งานใหญ่เด้เนาะ
งานใหญ่
เออ
บ่เตียงมา ออกแบบเองก็ถือว่าเคสแรกใช่บ่จักข่อยเบิ่งนี่
เออ
ที่ว่าทุ่มเทดีนะ
เนาะ
ดีนะ
พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์อยู่
เคสแรกนี่ เออ
บอกว่าเคสชาวแตวนี่บ่เตียงใส่ใจเป็นพิเศษลีโลว่าซั่น
อืม เออ
ฟังเอาโลด
อย่านานก็สิได้กินเลย
เนาะสุด
ฟัง
สุดติ่งกระดิ่งแมวเนาะ
เออ โดย
เฮาก็เนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
กับหลังคาแล้วก็สิไปคุ้มเองพร้อมได้ล่ะบ่
แม่น
ยันบ่งาม
อืม อืม
ข้อยสิขึ้นตอกเอง
อืม
ธรรมดาได้สแตวเอ้ย
แต่ว่า จ่าเท่าตัวดอก <laughs> อย่ามันรู้
ตะปูเบี้ยวบ่
ปูเบี้ยก็เห็นตัวนี่นะ
บ่ได้
<laughs>
ใส่น็อตได้ยิงเอา
ใส่น็อตหน่อยอะ
ใส่น็อตใส่น็อต
ว่าบ่เว้นนี่ข้อยก็กบไม้พู้
แม่นบ่
แอดแอดแอด
อืม
จะมาคืออาจารย์เนาะ
พู้
เขียนอยู่ติ
ฮะ
ตอกปังปัง
บ่เส้นเดียวหงายหลังทวนรถ
บุรุษนี่เกินครัวแล้วนะมีแต่หัว
โอ้
พอได้อยู่
เนาะก็พอได้เยอะ
โอ้ยยังมันยังดีแต่วิทย์ยามฝน
แม่นแม่นวิทย์ยามพล
ฝนแล้วแต่ ช่วงยามฝนนี่เรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ว่าชงมันนี่แบบคือน้องปลานี่บ่
โจกๆติ
ก็โมเดิร์นนั่นแหละ
อ๋อโมเดิร์น
โอเคโอเค
โมเดิร์นบ่เว้าว่าเฮือนน้องปลาซะโมเดิร์น
โมเดิร์น
อ่า
โมเดิร์นทั่วไป
ทั่วไปคือเคยเห็นเนาะ
อืม
โอเคโอเค
แต่ก็สิมาคุมเองคือ คือข่อยสิคุมเองนี่คือถ้า modern นี่ถ้ามันว่าไว้บ้านเฮามาฮอนเนาะ
โดย
ถ้ามันฮอนแฮงน่ะมันสิบ่งามเฮือน
มันเบิดโพด
มันเบิดโพดน่ะบ่งามเฮาต้องเอาดั้งมันต่ำๆถ้าดั้งมันสูงน่ะมันสิเฮ็ดตะงึกเออ
แม่นมันสิ มันเบิดแฮงมันก็บ่งาม
พุ่นติ
แม่น
ถ้าว่าคือว่าไงแต่ถ้าว่านั่น
มันบ่ขี้ร้าย
มันสิคัดคอ
มันเงียนแห้งแล้วน่ะมาเงียนน่ะ
มันเงียนแฮง
เงียนห้วยนวลน่ะ
กินน้ำหมอกแล้วหน่อย
แม่น
เงียนโพด
ก็เลยเอาแบบพอดีเพราะว่าที่จริงมันน่ะมันบ่ต้องเอาเงียนอิหยังกระดกกระเดี้ยก็ได้ดอก
แต่ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แหงนแฮงเลยประมาณนี้แหละ
แม่นแม่นแม่น
พอดีน้อยนึง
เพราะว่ามันให้น้ำไหลซื่อ
น้ำไหล
ให้น้ำไหลแหละ
อืม
พอดีเป็นชงมัน
แม่น
แม่นแล้ว
กับน้ำไหล
งามนะ
เฮาก็บ่เปลืองไม้อัดทวนอีก
แม่นล่ะ
เพราะว่าถ้าฮอนหลายมันกว้างอะก็ไม้ศิลาอัดทวนมันก็สิเปลืองไปอีก
อืม แม่น
นะ
มันอ้าสูง
มันน่าสูง
แม่นแม่น
นี่ก็สิมากำกับเอง
เจ้าเจ้า
จนกว่าสิพอใจเพิ่นแหละ เพราะว่าย่างบ่ได้ก็ตัวหลังคาเด้สำคัญถ้าหลังคาผิดมันขี้ได้เลยเฮือนน่ะ ถ้าสูงตะงึกนี่มันแล้วโลดพอตัวลุ่มเฮายังปรับแก้เอาได้อยู่
อืม
มาคุมคักๆก็เลยเอาจนปิดตับกับสร้างก็เลย
พวกบ่น่ะ ฮะ
อ่ะ
บ่ผิดดอก
<laughs> บ่พี่เนาะ
มาพอสร้างนี่มันโอเคอยู่
โอ้ยเราบอกง่าย
เรา
เราเว้าง่ายพอสร้าง
บ่ยาก
เฮ็ดได้ใดก็ได้
นี่นะ จิตใจดีอยู่
เป็นน้ำสั่งแล้ว
ได้ดอกเนาะ
เราง่ายนะ
เนาะ
แล้วง่ายอยู่
เรา
บ่ง่าย
สรุปแม่นได้ขุดหมองนั้นพี่น้องเนาะ
อ่าเนาะแม่นแม่นแม่น
ต่อท่อออกไปผู้น้องโอ้โอ้ไป เดี๋ยว
พู้นแหละเนาะทางนั้นพู้นติ เอาไปซะเนาะไปแล้วได้เฮาก็ได้
พอดีขึ้นหน้าบูดแต่
เนาะ
ไปแล้วบ่ฮะ
แม่นไปแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวบอกเรื่อง
ไปเอาอยู่ดีมีแฮงบ่สุขูสุคนเนาะพี่น้องเอ้ยสรุปได้แล้วอยู่พุ่นพี่น้องอยู่แจ้พุ่นเนาะ
ไปเนาะมาบุญก็คือกันได้ซะเนาะมีแต่ สรุปแล้วก็7
โดย
4เนาะ
แม่น74
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณ FC ทุกๆคนที่ติดตามสบายดีและสวัสดีบายพี่น้อง
เอาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้ติ